สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นแมปที่มีชื่อว่า Slide ซึ่งเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่นะทุกคน ซึ่งเรามาเข้าแมปปุ๊บเขาก็ให้เรามาเลือกว่าเราจะเล่นคนเดียวหรือสองคน แน่นอนเป็นคนเดียวอยู่แล้ว <laughs> เศร้าจัง เอ๊ะมีปุ่ม อ๋อ ปลดล็อกโดยการใช้ Robux สองร้อยแปดสิบหก Robux โอ้ my god แพงจัง เอ๊ะ <laughs> ยังงงๆอยู่แฮะ อือฮึ เดินซ้ายขวาหน้าหลังอย่างนี้ นี่เอง เล่นลำบากจังนะ แต่ก็เดินหน้าก็คือกดตรงนี้ เนาะ ไม่มีสัญลักษณ์ให้ไม่ได้เหรอเมื่อกี้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนร่วง เอ๊ะ จนได้ อ่ะ เกิดใหม่ เล่นอย่างนี้เนาะ ไป ซ้ายขวาไป เอ๊ะ กดไม่ติด เกิดใหม่ก็จะเรียกความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบ เล่นอย่างนี้ใช่ไหม เขาสุ่มแบบใช่ไหมโอ้ย อ่ะ เกิดใหม่อีกรอบ แต่ตรงอุโมงค์นี่เหมือนเดิมนะ อ่ะ กระโดดไป เดี๋ยว เดี๋ยว กดไม่ติดอีกแล้ว เกิดใหม่อีกรอบ เดินหน้า เอซ้ายอยู่ตรงนี้ ขวา กดไม่ติด หัวเริ่มร้อนแล้วนะ ผ่านมาแค่สามนาทีกว่าๆ หัวก็เริ่มร้อนแล้ว มุมมองนี่ถูกบังคับให้มาอยู่แล้วเนาะ อืม แหลก ถึงแม้ว่าจะแหลกแต่ก็ยังทนได้ หมายถึงทนทานกับความแหลกได้ โอ้ย ตกอีกแล้ว อืม แบบมันดูสวยงามเนาะ เองเลย อ่ะ เดินไป แมปสวย ห้ามถูกสีแดงไม่งั้นตายใช่ไหม โอเค เอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวร่วง อ่า ร่วงจริงๆแล้วตอนนี้ โอ้ย ก็บังคับยากจุง นี่รอบสุดท้ายแล้วนะ ถ้ายังร่วงอีกจะไปเล่นแมปอื่นแล้วนะ จะได้เป็นสามเกมลูกบอลเอ สามแมปลูกบอลเลยนะ ไป เดี๋ยวดูซิว่าจะไปไกลแค่ไหน แล้วแมปที่เรามาอยู่กันก็มีชื่อว่า Balance เปลี่ยนแมปและหัวร้อน เดี๋ยวดูซิว่าแมปนี้จะหัวร้อนด้วยไหม ชื่อ Balance เราก็ต้องตั้งใจเล่นใช่ไหมล่ะ ว้าวแหลก ไป เดินไป โอ้ย แสบตา ยังกับโดนระเบิดแฟลชแน่ My God เอ๊ะ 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 ช้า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 ใช่ไหม เสียงแสบหูแสบหู แล้วก็ร่วง <laughs> อ่ะ ตก <laughs> เกิดใหม่ แล้วเมื่อกี้ที่เขียนว่า stage หนึ่งคืออะไร อ่ะ เดินไป โอ้ย แสบตา เลเวลหนึ่ง easy ความยากเนาะ <laughs> เดี๋ยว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 หยุดหยุดหยุดอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็เดินไป ตรงนี้เราต้องระวังไว้ ไป ไป ช้าช้า เอ๊ะ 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 โอเค ระแวง ไปช้าช้า โอเค ตรงนี้มีใบใบพัดด้วย อ่า ขึ้นมาข้างบนแล้ว เกือบตก อืม เดี๋ยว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 ช้าช้า อ่ะ ลง เอ๊ะ ตรงนั้นมีอะไรอ่ะ รูปปั้นไข่ด้วย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งตก อย่าเพิ่งตก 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 อ่ะ เอ๊ะ เหรียญนี่นะ เอาแล้วได้อะไร จุดแรก น่าจะเลเวลแรกแหละเนาะ อ่ะ เดินไป เดินไป ตรงนี้มีลูกบอลด้วย ตรงนี้มีเหรียญสีฟ้าแฮะ ไหนลองเก็บดูสิ อ๋อ ถ้าเหรียญสีฟ้าจะมีมูลค่า สิบห้า เหรียญ ส่วนเหรียญสีเหลืองจะมีมูลค่า ห้า เหรียญ อ่ะ เก็บ อืม เดินไป เอ๊ะ เดี๋ยว เดี๋ยวร่วง เดี๋ยวร่วง เกือบแล้ว ไป เดินไป เอ๊ะ ตกอีกแล้ว รีพาวเลย เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มเล่นใหม่เลยเหรอ เดี๋ยวก่อนสิ เอางี้เลยเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เลเวลสอง เกมนี้มีเลเวลสองด้วย เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ไป แหลกสักนิดนึง แต่ก็ยังพอใช้ได้ ไอ้ แมปเมื่อกี้พอๆกันเลย เดี๋ยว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 เพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ตรงนี้มี เอ๊ะ default มี skin ด้วยแฮะ ลูกบอลของคุณ โอเคเนาะ แล้วฉันจะออกไปยังไง อ๋อ อยู่ตรงนี้ ค้างอย่างเนี่ย แล้วเราก็มาอยู่กันใน map อีกแบบหนึ่งเป็น map สุดท้ายแล้ว ชื่อ map ชื่อว่า Getting Over It Remaster คือเอามาดัดแปลงใหม่ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาอีกครั้งหนึ่ง อ่า เริ่มเกม เอ๊ะ ออกมาจากไหเหรอ เอ๊ะ คล้ายๆแบบ Getting Over It ที่เคยเห็นเลยแฮะ ลงน้ำได้ไหม เออ ใช่ ลงน้ำได้ไหม ใช่ ลงน้ำได้ ว้าว มีตัวอะไรก็ไม่รู้ตามนิ้วด้วย Easy เป็นเกมง่ายๆ ไม่หัวร้อน แน่นอน เออ ตรงนี้ขึ้นยากจัง เอ๊ะ อึ เออ อืม อืม ติด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ ปัก ตึก ไอ้ เดี๋ยว อยู่ตรงนี้อีกนานไหม ถอยหลังทำไมเนี่ย เป็นแบบง่ายๆ เป็นแบบง่ายๆแน่ๆแหละ เฮ้ย เอาออกยากจัง สกิดนิดเดียวก็ไม่ได้ โอ้ย จะผ่านไหมเนี่ยวันนี้ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดก่อนอึด หยุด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  คนอื่นครับผ่านไปง่ายได้แต่เรานั้นยังไม่ผ่านเลย อึด อึบ เออ ผ่านสักที ใช้ประมาณสามนาที นี่ฉันอยู่ที่ใด อืม ได้ละ ยากสักนิดนึง แต่ก็น่าจะได้เนาะ ปีนเองไม่ดีกว่าเหรอ อืม ขึ้นมาได้ละ แหลกเกินไป ใช่ เลย ประมาณนี้เลย เดี๋ยว อ่า คนเราเริ่มต้นกันใหม่ได้ มา เดี๋ยว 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 เกมมันง่ายๆนะ อย่าหัวร้อนกับเกมนี้ เอ๊ะ ทุกคนค้างกันแล้ว เอ๊ะ อย่างน้อยก็ขึ้นมาได้นิดนึง เอ๊ะ ขึ้นมาได้แล้ว อืม skill อยากเทพเกมง่ายๆนะ เออ เอ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเพิ่ง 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 เดี๋ยว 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 แล้วเกมมันหลุดด้วย เราได้เข้าแมปมาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หวังว่าอย่าหลุดในตอนที่ร่วงอีกแล้วกัน เข้ามาในท่อระบายน้ำเฉยเลย ขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นมาได้แล้ว ช้าช้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อ่า เออ เออ อ่ะ เป็นว่าคลิปจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ ลาก่อน บ๊ายบาย จบคลิป